ไปนางงามเบอร์สี่ของเรานะครับ น้องเซรีน่านะครับ
อายุสิบ อายุสิบสามปีนะคะ สูงร้อยหกสิบสองโอ้โห นี่อายุน้อยแต่สูงมากเลย แต่สวยอ่อนหวาน อ่อนหวานกันทุกคนนะคะ วันนี้สวยงาม
ชอบน้องๆท่านไหนเตรียมไว้เลยนะครับ เตรียมที่จะมอบรางวัลให้เพราะหลังจากรอบน้องนางงามทั้งหมดแนะนำตัวแล้วเราจะให้เดินลงไปรับพวงมาลัยอีกหนึ่งรอบนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ สวยงาม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเซลีน่า มิทเชลค่ะ อายุ สิบสาม
ยิ้มสวยด้วยนะเนี่ยเออโหขอเสียงตบมือด้วยค่ะ
ลูกคนไหนพูดไทยไม่ได้พูดภาษาอังกฤษก็ได้นะลูกนะ พูดภาษาอังกฤษก็ได้ ต่อไปเบอร์ห้านะครับ น้องโรสลินนะครับ